สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันแล้วผม FPS หัวใจนั่งเล่น The Game King of Fighters All Star ก็วันนี้ผมมาทำตาม request ของน้องเขานะ ว่าพี่ครับพี่ช่วยรีวิว K XIII ให้หน่อย ผมก็ได้จัดไปเลยอาจจะร้อนหน่อยนะ <laughs> ก็มาดูที่ตรงนี้เลยครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนตัวเราก็จะมาดูที่ Effect Core นะ Effect Core เป็นยังไงบ้าง ข้อเผาไหม้ของเขาลดปริมาณเผาไหม้ที่ได้รับไว้นะ 30% ก็แต่เผาไหม้ของเขาเพิ่มเติมอ่ะสุดๆนะรุนแรงมากเลยบอกตรงรุนแรงมากเลย ก็ปริมาณ power gauge เพิ่มขึ้น 15% นะ สถานะผิดปกติคือแช่แข็งนะแล้วระยะเวลาการแช่แข็งคือตัวร้อนอ่ะก็และแช่แข็งได้ ไวขึ้นนะลดการแช่แข็งได้ไวขึ้น แล้วก็พลังโจมตีของศัตรูที่อยู่ในสถานะเผาไหม้นะสร้างความเสียหายเผาไหม้สร้างความเสียหายเผาไหม้ให้อีก 150% นะของพลังโจมตีเฉพาะ PVP เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะเผาไหม้นะมีโอกาส 40% กำจัด power gauge ของเป้าหมายลง 40% นะและ cool time อีก 14% นะนี่14 วินาทีดิ ก็เป็นตัวที่ว่าโอเคนะสำหรับ PVP ก็ เกลียดสิ่งนี้น่ารำคาญ <laughs> อะไรเกลียดใครอ่ะ เมื่อถูกโจมตีจากศัตรูที่สถานะเผาไหม้นะ damage ถูกลดลง 25% นะนาน 3 วินาที cool time อีก 5 วินาทีนะเฉพาะ PVP ด้วยของเขา PVP มีทั้งสองอย่างนะ เฉพาะ PVP ก็คือเมื่อโจมตีศัตรูสะสม 5 ครั้ง รวมตั้งการ์ดตนเองจะถูกเพิกเฉย super armor นะ นาน 3 วินาที cool time 20 วินาที คือถูกเพิกเฉย super armor คือว่าเหมือนศัตรูใส่ super armor ใช่ไหมใส่เราอะแต่ว่า เราก็ตีเข้าอ่ะพูดง่ายๆว่าตีเข้าอ่ะ แล้วก็ ของเขาเป็นหลีกก็ดีนะหลีกของสีแดงอ่ะพลังโจมตี fighter สีแดงเพิ่มขึ้น 45% ปริมาณ power gauge เพิ่มขึ้น 20% ก็ถือว่าดีนะส่วนตัวผมมันนะ แล้วก็ skill ของเขาก็อลังการนะอลังการสร้าง นี่นะปลุกพลังนะปลุกพลังไปเลย ก็สร้างความเสียหาย 100% นะย้ำนะสร้างความเสียหาย 100% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูเมื่อใช้ skill พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5% นาน 10 วินาทีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 5% เฉพาะ PVP คืออะไร อะไรอีกเฉพาะ PVP คือว่า reset cool time skill นะ reset cool time skill ลง 80% นาน 10 วินาทีนะถือว่าการ reset skill จะค่อนข้างดีนะถ้ายังไงอ่ะถ้าใครยังไม่ไปดูตอนที่ผมไปตีกิวนะที่ใช้เคไปตีกิวอ่ะ บอสไอ้ ลูคัสนะผมก็ไปดูได้นะติดภาพไว้ให้ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง Second Sugar ใช่ไหมสร้างความเสียหาย 688% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูเมื่อเข้าเป้านะสร้างความเสียหายเผาไหม้รุนแรงเข้าแก่เป้าหมายนาน6วินาทีสร้างความเสียหายแก่เผาไหม้นะ เผาไหม้30% นะของพลังโจมตีทุกๆ1วินาทีนะอัตราที่เข้าลดลง 80% พลังป้องกันลดลง 30% ของศัตรูนะวงเล็บของศัตรูโอเค ถ้าเปิดพลังใช่ไหมไอ้ตาสไตล์ตาหมัด สร้างความเสียหาย 671% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 28% นาน 7 วินาทีนะแล้วก็เฉพาะ PVP เมื่อเข้าเป้านะตั้งรวมตั้งกัดด้วยนะคือเขากันก็โดนอ่ะพูดง่ายๆ เฉพาะเป้าหมาย เป้าหมายไม่สามารถม้วนตัวได้นาน3วินาทีคือม้วนตัวไม่ได้ถ้าโดนท่าสไตล์นะ หลีกไม่ได้หลีกไม่ได้ประมาณเนี้ย ก็อันนึงเป็นท่าจับใช่ไหม สร้างความเสียหายของมันโจมตีกับศัตรูเมื่อ ใช้จะได้รับ super armor นาน3วินาทีท่าเนี้ย คือผมจะเวียนท่านะมีสูตรอยู่คือผม3 2 1 3 2 1 3 2 1คือท่านี้เป็นท่ากันนะใช้ super armor ก่อนเลย3วินาทีไม่ก็เป้าความเสียหายรุนแรงเผาไหม้รุนแรงนะแก่ศัตรู นาน6วินาทีสร้างความเสียหายเผาไหม้ 30% ของพลังโจมตีทุกๆ1วินาทีอัตราที่เข้าอ๋อเหมือนกันนะ โอเคเหมือนกันลด 80% เหมือนกัน แล้วนี่ก็ท่าไม้ตายใช่ไหมของเขามีประมาณ3ท่า ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็นี่มันท่าปรับพลังนี่มันท่าจับ นี่สไตล์นี่มันท่าจับโอเคสร้างเสียหาย 1,000 กว่า 1,600 กว่า 30% โอเคอ่ะ แล้วก็มาดูรีวิว skill กันหน่อยปั๊บ ฮะท่าแรกท่าปล่อยพลังใช่ไหม ชิดาเห็นไหมจะไม่มี super armor นะแต่ถ้าผมวนอย่างเงี้ย เป็นท่าเข้าประชิดแล้วก็มี super armor ด้วยนะคือท่าเกราะป้องกันได้ด้วยนะ ผมเวียนจะเวียน3 2แล้วก็ศัตรูยิงขึ้นมาก็ใช้1ผมจะเวียนอย่างนี้นะถ้าไม่ตายอย่างผมอ่ะไม่ใช่ถ้าไม่ตายถ้าชุดผมอ่ะ ถ้าไปดูก็ผมสู้กิวนะเมื่อกี้ผมไปเลียได้ไหม <laughs> ไปกวาดล้างเสร็จแล้วเลยก็ไปตีให้ดูไม่ได้ แต่ก็คะแนนได้ดีอยู่นะ โอเคก็นี่ High Dress Heres ใช้บ่อยใช้บ่อยชอบแต่ชอบ เป็นหมัดกระสุนน่ะกระสุน วิสัย Person yes Person ได้ here สักเว้นไปปั๊บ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  มันท่าจับใช่ป่ะท่านี้ โอเค ท่านี้ก็เป็นท่า ฟัง พับ กระจุกท้องปุ๊บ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  ลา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  ในหวยวะ โอเคเคนี่ผมรีวิวไปหลายครั้งเลยนะ แต่ก็ชอบทุกครั้งอ่ะที่รีวิว <laughs> ก็เท่ก็เท่ นี่ท่านี้เป็นท่า3เกตนะ มันท่าถ่วงเวลาดีนะถ่วงเวลากับศัตรูอย่างเวลามันเดินอ่ะ ก็มีอะไรอีกไปดูการ์ดดีกว่า ในส่วนของการ์ดนะ ผมจะใส่เซตนี้นะ เป็นเซตที่ว่าเน้นการโจมตีนะ เน้นการโจมตีหมดเลยนะ ก็เคเขาเป็นได้ทั้งสองอย่างนะทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันนะผมจะไปดูแบบดิบๆนะตอนนี้แบบรวมๆก่อน พลังโจมตีเพิ่มขึ้นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 13% นะ เมื่อ active skill เข้าเป้ามีโอกาส 30% reset cool time skill ของเขาถ้า reset cool time ได้บ่อยๆเงี้ยสุดนะเพราะเอฟเฟกต์ของเขาส่วนตัวก็ถ้าติดเผาไหม้ใช่ไหมก็ reset cool time อีกแล้วถ้าใส่เซตนี้เข้าไปอีกก็ reset cool time เพิ่มอีกแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ของเขาจะบวกไปบวกไปใช่ไหม ว่ะใช่ไหมดีดีดีถามใครวะ <laughs> ถามเพื่อนๆนั่นแหละ ก็เฉพาะ PVP ใช่ไหมเมื่อถูกโจมตีสะท้อน 10% ของ damage ที่ได้รับนาน 5 วินาที cool time 15 วินาทีอีก cool time คุณรู้ตาม cool time skill อะนะ ประมาณนี้ แล้วไอ้เซตเนี้ยผมเหลืออีกใบเดียวนะ ผมอยากได้อะเดี๋ยวผมพาไปดูอยากได้เป็นใบเฉพาะทางของเคอ่ะ ผมก็เหลือสุ่มไม่มากผมจะเอาเขาไว้ได้แต่เซตนี้หายากนะ หายากมากที่ว่าจะได้ตรงเป๊ะอ่ะตรงเป๊ะของเขาเลยอ่ะผมก็ดวงนะดวงดี ก็เป็นสายป้องกันติดไฟนะโจมตีเพิ่มขึ้นเนี่ย FP เพิ่มขึ้นนะ 5% ความเสียหายเผาไหม้เพิ่มขึ้น 14% พลังโจมตีของ fighter ประเภทป้องกันเพิ่มขึ้น 5% นะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยผมพาไปดูนะแป๊บเดียวไปปุ๊บ เป็นใบเนี้ยที่ผม อยากจะได้นะ อยากจะได้มากๆเลยซึ่งผมก็เหลือสุ่มอีกประมาณ40 ครั้งนะ40 ครั้งผมก็จะสามารถ ได้ใบเขามานะ จะเป็นยังไงดูกันปั๊บ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5% นะและ cool time skill ลงอีก 1.2 วินาทีนะเป็นอะไรที่ว่าโอ้โหโคตร OP อ่ะโคตรดีอ่ะ แล้วก็เมื่อใช้ effect skill นะความเสียหายเผาไหม้เพิ่มขึ้น 50% คือถ้าในบอสกิลผมไม่ตีอ่ะสนุกนะ บอสกิล 50% นาน 5 วินาที cool time 15 วินาทีอีกเฉพาะเคนะ เอ้ยเป็นที่ผมอยากได้มากๆเลยอ่ะ ซึ่งผมก็เหลืออีกประมาณ40นะที่ว่า40 ครั้งอ่ะเพราะนี่บวกอีกมา17แล้วก็บวกอีก20อีก2ช่องก็ช่องละ20ใช่ไหมก็อีก40 ครั้งนะ โอเค ก็อันนี้ก็มีใช้อีก3ครั้งก็ครั้งละ10ใช่ไหมก็สบายนะ ใช้เรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เองใจเย็น อันก็กลับไปดูเซตหินอีกครั้งนะครับไป คราวนี้เรามาดูเซตหินกันบ้างนะเซตหินแต่ถามว่าใบนี้ก็โอเคไหมเดี๋ยวดูก่อนไม่ได้ดูเลย คือจากเพิ่มโจมตีไม่ของเขาการเพิ่มป้องกัน 3.5% ให้คุณตาม skill 1.9% นะ 1.9 วินาทีดิ ก็เป็นอะไรที่ว่าก็โอเคนะแต่อยากได้โจมตีมากกว่าและเผาไหม้มากกว่านะ เอฟเฟกต์3เอฟเฟกต์อ่ะ ก็เดี๋ยวใจเย็นที่หินนะ หินนี้ใช่ไหม ที่ผมอัพไม่เต็มเพราะผมการเพิ่มพลังโจมตีนะ แล้วก็ มันก็มีปริมาณความเสียหายเผาไหม้นะติดพิษเลือดไหลลดลงนะเมื่อเขาโจมตีกลับมานะอันนี้ผมยังไม่ได้อัพให้สุดเลย แล้วก็ดูนี่ก่อนดีกว่า นี่ก็ FP เพิ่มขึ้น 10% ใช่ไหม แล้วก็ เมื่อ Active Skill ก็เป้าใช่ไหมในอยู่ในสถานะเผาไหม้นะผมเรียกว่าเผาไหม้ก่อนนะเผาไหม้คุณทำ skill ลง2วินาทีนะ คุณ แล้วก็คุณทำอีก5วินาทีนะ ประมาณนี้นะแล้วก็ไอเนี้ย เป็นอะไรที่ว่าผมว่าโอ้โอเคอ่ะผมได้มาอ่ะ ก็เป็นสายสีแดงใช่ไหมสีสายสีแดงเผาไหม้ก็เคได้อยู่ดีนะก็เป๊ะเลยอ่ะก็เพิ่มพลังโจมตีนะ 7.2% แล้วก็ เมื่อผุพลังความเสียหายเผาไหม้เพิ่มขึ้น 15% นะ นาน10วินาที แล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้นะผมต้องมาบวก10ก่อน พลังโจมตี fighter เพื่อป้องกันเพิ่มขึ้น 12% ซึ่งเป็นอะไรที่ว่าโอ้ยอ่ะเจ๋งอ่ะไอ้ครบ10ดัน10ได้ก็ดันเลย ดันไหมเอาดิมา ไป เดี๋ยวผมขอเวลาดันก่อนนะดันหินก่อนว่าจะได้สักเท่าไหร่นะและผมมีอยู่ประมาณ20นะเพื่อนๆมาลุ้นได้ผมจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะได้กี่เปอร์เซ็นต์นี่ได้สักกี่เลเวลนะ8 9 10 2เลเวลจบจากผมจะถึงไหมสำหรับ20อันนะ ไปผมไปตัดดูตอนจบนะที่มันหมดเลยนะแป๊บนึงครับไป ตอนนี้อยู่ที่ 7.2% นะเดี๋ยวดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ ได้ไหม9นะ โอเค ผมก็ยัดมาจนถึง10นะจนถึง10จนได้อ่ะ ก็หมดไปเท่าไหร่วะอยากรู้จัง <laughs> ก็จาก20จะ21เหลือ4อ่ะคิดลบบวกลบเอาเองนะว่าจะเหลือเท่าไหร่ใช่ประมาณ15หรือ6มั้ง โอ้โห สุดๆอ่ะ ผมก็ได้ไหมนะตอนนี้นะ โอเคก็ไปตีสักนิดสักหน่อยไหมนี่ก็รุนแรงแล้วใช่ไหมไปหาด่านตีดีกว่า มาครับโอเคมาลงด่านนี้ดีกว่า 18,000 แต่ของเขาอ่ะ 40,000 กว่านะอาจจะดูไม่ค่อยยุติธรรมนะแต่ก็มาลองดูเล่นๆครับสำหรับด่านนี้ก็เอาแค่นี้พอนะหอมปากหอมคอ <laughs> 50,000 เลยไหม 50,000 นะโจมตีสุดจริงๆนะอัพหินนะผมยังอัพอีกเยอะแต่ว่าหินยังอีกชุดแรกยังไม่หมดเลย ก็ไปตีก่อนสักครั้งนะไป อ้าว มา ร้อนนะครั้งนี้ เห็นไหมผมไป3ก่อนนะ3เป็น super armor แล้วก็มันรู้ตาม skill เลยไหมปุ๊บเดียวก็ ปุ๊บจับนี่ก็ อีกทีไหมมันจะรีตาม skill เร็วขึ้นอ่ะปุ๊บปั๊บ เรียกมันมา เอสมา ไทเกอร์ สบายสบาย เตะทีเดียว ไหมปุ๊บเดียวปุ๊บปั๊บปั๊บเลยเปลี่ยน skill มาหัวหน้า เวนิ่ง กลัวที่ไหนสบายหรอกนะ พอมีท่าก็ว่ากันไป โอ้ฟุบ มึงห่วยว่ะ ไม่ตายแก้ห่วยว่ะ ยัง ปั๊บ มามัดกระชุดไฮบร หลบได้เหรอ อีกที กันอะไร กันอะไรเป็นบั๊กเหรอ ไม่ต้องหัวเราะ มา มึนอยู่ก็ยังดื้ออีก โอเค จบแบบสวยๆงามๆ โอเค จบอย่างไวพอ และอีกอย่างสำหรับสไตล์นะถ้าหากว่าใครมี แอดคินสันนะของเขาสามารถเพิ่มได้เยอะนะสัดส่วนตัวนะ แอดคินสันนะเนี่ยปริมาณความเสียหายเผาไหม้เพิ่มขึ้น 10% Power Gauge เพิ่มขึ้น 3% เมื่อกำจัดศัตรูทะลุเกราะ เพิ่มขึ้น 300 นะสับแอดก็ดีนะ คือว่าถ้ามีพวกเนี้ยจัดเลยนะบอกตรงใส่ได้ก็โอเคนะเพิ่ม FP เพิ่มฮิวเลยนะของเขาอ่ะ เก่งนะเก่งของแอดคินสันอ่ะผมใช้มาบ่อยๆนะ ครับส่วนนี้ก็ทำตาม request เลยนะถูกใจไม่ถูกใจยังไงติชมยังไงก็แล้วแต่นะได้เสมอแล้วก็เห็นว่าพรุ่งนี้ป่ะเมชมาแล้วนะแต่บางทีอาจจะลงช้าเลยนะเผื่อว่าเมชก็มาก่อนผมอาจจะไปรีวิวอีกทีนะ ลองดูว่าอะไรจะมาแล้วกัน <laughs> คลิปไหนจะมาก่อนแล้วกันแต่ว่าผมสุ่มแน่นะผมมีของดองรอไว้แล้วบอกตรงโคตรได้คลิปที่แล้ว แล้วบี้ผมก็ 40,000 แล้วนะ 40,000 บี้แล้วรับรองว่าคอมมาโบระจะหนักจะเต็มแน่ให้มาเหอะให้มาแน่ให้มาเลย ครับส่วนนี้ก็ FPS หัวใจนั่งเล่นขอจากลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเคบ๊ายบายเร็วส่งรออีกแล้ว